คำเตือน คลิปนี้คือการฝึกพากย์เท่านั้น เพราะฉะนั้นคำแปลอาจจะไม่ตรง 100% ขอให้ทุกคนรับชมแบบถอดสมอง แล้วก็ใช้จักรยานในการรับชมนะครับผม ซึ่งสามารถดูถูกลิขสิทธิ์ได้แล้วที่ Ani-One Thailand กับ BiliBili นะครับผม ซึ่งคลิปมันจะเป็นยังไง ก็ไปดูกันครับบรูไอยังก่อน วันนี้ผมจะมาขอแนะนำคนที่มาพากย์ให้กับเราในวันนี้นะครับผม ซึ่งผมนั้นพากย์เป็นอาซางินะครับผม แล้วคุณไคตะนั้นก็มาพากย์เป็นคุณฟูจิให้กับเรานะครับผม ส่วนตัวละครอื่นนะครับก็คือเราก็ค้าๆกันเอานะครับผม ซึ่งคลิปจะเป็นยังไงก็ไปดูกันครับ จุ้ม อันนี้ของจริงแล้ว อันนี้ของจริงแล้วไปดูได้ วันนี้จะถ่ายรูปอะไรเหรอ บอกมาได้เลยนะ
อืม งั้นไอ้สิ่งนี้คุง ขอมือหน่อย
อ๋อ เชบถ่ายมือไปทำไมนะ
ช่วงแรกๆก็ใช้มือตัวเองเป็นแบบอยู่หรอกนะ แต่รู้สึกแปลกๆ เหมือนเอามือผู้หญิงไปแปะบนร่างกายผู้ชายเฉยๆเลย
อ๋อ จะว่าไป ถ่ายรูปพวกนี้ไปทำอะไรเหรอ
เอ๊ะวาดการ์ตูนอะ
วาดการ์ตูนเหรอ เป็นนักวาดการ์ตูนนี่เอง
เปล่านะแค่งานอดิเรก
วาดการ์ตูนแนวไหนเหรอ
พวกการ์ตูนต่อสู้ แนวรักๆ ที่เป็นโดจิน
โห สุดยอดอ่ะ
ส่วนนี่ก็เอาไว้ใช้อ้างอิงเวลาวาดน่ะ
หมายความว่ามือของฉันจะกลายเป็นการ์ตูนอย่างนั้นเหรอ นี่ในเมื่อเป็นการ์ตูนต่อสู้ ก็ต้องโพสท่าที่ทรงพลังกว่านี้ใช่ไหมล่ะ พวกท่าต่อสู้นะ
อืม ก็จริงแฮะ
งั้นถ้าแบบนี้ล่ะเป็นไง
ขอลองมัดดูหน่อยแล้วกัน
ว้าว เหมือนเลย
ทำหน้าเหมือนเจ็บด้วย
เหมือนเจ็บเหรอ ฮ่าทำอะไรกันอยู่ล่ะนั่น ไม่รู้สิ ยังเหลือท่าไหนอีกนะ เฮึบเฮึบอะ เอ๊ะ ฮึบอึบเออนี่คุณฟูจิช่วยแก้มัดให้หน่อยสิ เฮ้ เฮ้คุณฟูจิ
ชื่อเรื่องก็คือศึกนี้มีชัยเหนือท่านพี่
โห เท่สุดๆเลย
คือว่า
คุณโคฮาคุนี่นะ มาทำอะไรที่นี่ล่ะ
กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลย นี่พวกคุณคิดว่าที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย